ายดีพี่น้องครับ โอ้มื้อนี้แม่ครัวม่วนเพิ่นสิมาเฮ็ดคอหมูย่างบ่พี่น้องคอหมูอบบ่พี่น้องเอ้ย อ่าเพิ่นสิมาเฮ็ดจั่งใดสู่พี่สู่น้องกินน้อเพิ่นอบไว้นี่พี่น้องเอ้ย แซ่บบ่พี่น้องมื้อนะ อันคันเฮาย่างเฮาปิ้งเอานี่มัน ยากพี่น้องเอ้ยไฟลุกบึ้มๆนะเฮ็ดยากคือกันเด้ใครเนี่ยเฮามีเครื่องอบอันนี้ก็สำบายเพราะมันรีดน้ำมันมันลงไปพุ่นเลยเด้ มันลงไปข้างใต้มันพุ่นมันก็สำบายพี่น้องเอ้ย เอาโอเคพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นสิเฮ็ดหยังสู่กินก็ ค่อยเบิ่งพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้องมาเด้อพี่น้อง มากินข้าวนำกัน คอหมูย่าง คอหมูย่างเด้อพี่น้องย่างเองเนี่ย น่าอร่อยบอเบิ่งแม่นมีดกันเลยมีดกับมันสอง ย่างจนว่าหิว เอาไปย่าง ย่างให้มันแบบว่าไม่ต้องให้มันสุกขนาดนี้ก็ได้เด้อพี่น้องเอามาหั่นบางๆเอาไปผัดกะเพรา แซ่บ ผัดกะเพราคอหมูย่าง เคยได้กินบ่ เคยได้ยินบ่พี่น้อง น้ำจิ้ม แซ่บแซ่บน้องเรามากินกัน สิเว้าเรื่องหยังน้อให้พี่น้องฟังอีกน้อมื้อนี้ ว่าเรื่องคนหน้าด้านนี่ว่ะ กินแล้วเว้านั่นมันแซ่บ กินแล้วมันบ่เว้ามันบ่มีสีสัน บางคนก็ ข่อยหายไปเป็นปีปีกว่ากลับมาเจ้าก็ยังจมยังบ่นคือเก่าอยู่บ่ ก็คือเก่าล่ะขนาดคนด่าข่อยสามปีคู่มือเขายังด่าได้ บ่แม่นคู่มือเด้ มือละสามสิบเถื่อ อืม คือเอาล่ะ มือละนาทีมือละสองนาทีมือละห้านาที เอาอยู่เบิดมือจากช่องใดเป็นช่องใด เขายังบ่เมื่อย มันก็คนคือกันข่อยก็คนคือกันแล้วข่อยสิเมื่อยเฮ็ดหยังล่ะ แม่นบ่ล่ะพี่น้อง ทำไมฉันต้องเหนื่อยด้วยล่ะ ก็ในเมื่อฉันออกมาปกป้องตัวฉันน่ะ เออ ข่อยเกิดมาข่อยบ่เคยเห็นผู้ใดหน้าด้านหน้ามึนแล้วก็โกหกตอแหลเท่าอีห่านี่แหละพี่น้องค่ะ มึงขี้ตัวได้นะได้บ่กูถามมึงแน่เรื่องที่ว่ากูไปตลาดคลองถมวันที่สิบแปดนะ มาฟังข่อยเด้อ เอฟ เอฟ แตกของมันน่ะนะ มาฟังมาฟังข่อย วันที่สิบแปดข่อยบ่ได้ไปตลาดคลองถมเด้อ ข่อยอยู่เฮือน ข่อยข่อยบ่ได้ไปเซ็นอิหยังอยู่ตลาดคลองถมเด้อจ้ะ ไม่มีนัดไป โตมันเองอะยังบ่ฮู้เรื่องซ้ำพี่น้องค่ะ บ่เรื่องไปฮอดไซฮอดไซค่ะยังไม่รู้เรื่องเลยเรื่องตลาดคลองถมอ่ะ อืมถามคนเขาบ่อยากเว้าซื่อดอก คนที่เป็นเรื่องเป็นราวเขาบอกเอามาเว้าในโซเชียลดอก มันไปขี้โม่จะเขาหูบอกพี่น้องขี้โม่แบบนี้เลย มันไปแหละทั้งผัวทั้งเมีย อืมมีมันกับ กับข่อยกับผัวข่อยที่รู้กันสามคนมันว่าพี่น้อง จะแม่นมึงสร้างเรื่องสร้างราวอีตอแหลเอ้ย อืม ปากบ่เนรคุณคน แต่กูเห็นเนรคุณเขาเบิด กูได้เอาเงินให้มึงแดกมึงออกมาด่าเขาเบิดแล้ว บ่เห็นว่ามึงสิเป็นคนดีได้ มึงพร้อมที่จะสากกับเขา คนที่เอาเงินให้มึงแดกนะมึงบ่เห็นเฮ็ดคือได้ คือคำเว่าของมึงเลย เขาว่าไพ่รู้ว่ามันมาขี้เหือน ปากนี่บอกบ่เนรคุณไผ ยกไว้บนหัวคนที่ให้เขาให้น้ำจักไล่แหละมึงเนรคุณเขานะ คนเขาไปกินไปนอนนะมึงมึงก็ไปนินทามึงก็ไปเว้า มึงก็ว่าเขายืมเงินมึงใส่ มึงบ่คิดบ่ว่าเขาลองใจมึง เขาให้มึงกินอะไรสำใดมึงบ่คิดบ่เขาลองใจมึงในการเขายืมเงินมึงนะ ผู้รักผู้ใหญ่เขาลองใจมึงนะ มึงกับกายเอาเขามาเว้าเอาเขามาขาย คนระดับผู้ใหญ่ใจดีที่เขาให้เงินให้ใส่นะ เขามีพ่อแล้วล่ะเขาจังให้นะเขาสิบอกว่าให้ซะ ซ้ำๆเขายืมเงินมึงสองพันสามพันสี่ห้าห้าพันนะ มันเป็นการลองใจ รู้เอาไว้ซะอีสันดานมึงเอ้ย สมองควายยังไม่รู้เรื่องอีก สิ่งใดมันแม่นกูก็บ่ว่ามึงดอกอันสิ่งใดมึงเว้าบ่แม่นความจริงหั่นนะ ลูกขี้เดียดนังหนาม เกิดเป็นคนน่ะสารแหน่เรื่องของคนอื่นหลาย นังหนาด้านออกมาไล่สดเว้าให้คนอยู่ แทนที่จะเอาปิดนะงุ้มหัวไว้ค่ะ กูละอายแทนบ่แม่นหยังดอกกูเบิ่งมึงนะ เอาอีเนรคุณของแท้ ผู้ใดสร้างกูผู้ใดผิดกับกูผู้ใดเกลียดกู แรงเสนอหนาเขาไปหาเขา ทั้งๆที่เขาสิฮู้จักหนังหนามึงจังได้ผู้ใหญ่ใจดีเลย มีใครฮู้จักหนังหนามึงโดยซ้ำไป ถ้ามึงบ่มาเกาะกระแสกูน่ะ อืม คนใดสร้างกูเกลียดกูนี่โอ้โห อิสระเลว วางแผนเขาสิมาขากูติมึง คือเฮ็ดบ่ได้ล่ะ มึงเว้าหยังนะมึงเฮ็ดน่ะมันได้คือมึงเฮ็ดแน่คือมึงเว้าแน่ อย่าขี้คุยอย่าขี้องหลาย การกระทำกับพฤติกรรมมึงอะมันสวนทางกันที่บอกไว้ให้ค่ะ การกระทำแบบหนึ่งพฤติกรรมแบบหนึ่งพี่น้องค่ะอีห่าเนี่ย อีห่าหูดังใหญ่ ขั้นเขียวมันบ่แม่นหยังดอกพี่น้อง เก่งเก่งกว่าบ้านกว่าเมืองเขาขี่ตัวขี่ต้มมันคนอันถือมันหลอกนะก็โอ้ยจะเป็นเสือค่ะ ย้อนไปเบิ่งเด้อวันที่สิบแปด ขอบ่ได้ไปเด้อตลาดคลองถมนั่น ขอบ่ได้ไปซื้อหยังดอก อยู่เฮือนไปย้อนไปเบิ่งโลด ถ้าเขาไปตลาดคลองถมน่ะคอยเดินทางอัปเดตการเดินทางไปตลาดคลองถม ไปถ่ายพุ่นพุ่นละ แถวพุ่นละตลาดคลองถมแถวกรุงเทพพุ่นละให้เบิ่ง อืมขึ้นทางดงทางด่วนพุ่นละถ้าคอยไปค่ะ บุตรหนึ่งออกมาโพสต์มันไม่ได้ไป บุตรหนึ่งออกมาโพสต์มันไป มีมันแค่มันรู้โอ้ยอีห่ามเลย เดี๋ยวมึงโกหกตอแหลบ่คือให้ เฮ็ดหยังเว้าหยังเฮ็ดมันเก่งเฮ็ดมันได้ให้มันเก่งคือคำเว้าคำจา ถามกูนี่เด้อผู้ใดอยากฮู้จักนะโทรมาถามแต่กูบ่เว้าดอกในโซเชียลนี่ อืมบ่ได้โง่คือมัน มีเรื่องมีราวออกมาหาไล่สดเว้าให้คนน่ะเรื่องเขาจะจับ มัดปากมันหั่นแหละ ให้เดี๋ยวให้กูได้หลักฐานก่อนนะมึงสิขากูแบบไหน เดี๋ยว กูได้คลิปมึงหลุดออกมาเมื่อใดเดี๋ยวมึงโลดที่กูละบาดนี้ กูบ่ให้มึงมากลั่นแกล้งกูแบบนี้ดอก มึงเตรียมโตไว้เลย ฮู้จักเบิดหอกซอกเคลื่อนข่อยซอยเฮือนข่อยเป็นจังสั่นแนวนี้ มาเหยียบบันไดเฮือนโอ้ยคุยเอ้ยมึงมาแน่นี่เฮือนกูนะมีหกสี่ตาอยู่เฮือนเนี่ย กูบ่บอกสู้ซื่อๆดอก กูจอบบังอยู่แต่ละมือเวลากูบ่อยู่นะ เป็นมา เว้าขึ้นเขายืมเงินเพิ่น มักยืมเงินเราจะเป็นรวยคักเนาะมึงนะมีเงินให้เขายืม คนเขาให้มึงแดกนะเขาลองใจมึง ว่าเวลาเขาเดือดร้อนมาหรือว่าเขาบ่ได้เดือดร้อนหรอกเขาแกล้งที่จะยืมเงินมึงน่ะ ว่ามึงสิให้เขาบ่ มึงสิเว้ายังให้เขาบ่สุดท้ายมามึงก็เอาเขามาเว้า กูเสิร์ชถ้าผู้ใหญ่ใจดีให้กูกินให้กูใส่นะติโว้ย ถ้ามันสิมาลองใจกูจะยืมเงินกูนะ ไม่ต้องลองดอกขอแต่ว่าอยากได้กูให้โลด นิสัยกูนะ แม่นเพิ่นให้เพิ่นมาขอ ให้พี่ก่อนนะมน พี่บ่มีเอาให้โลด บ่ขอคืนอีกอืม นิสัยกูนะบ่คล้องอีก ถ้าเพิ่นเคยซอยเรือเฮาแล้วเพิ่นแบบว่าเพิ่นเดือดร้อนแล้วเพิ่นอยากได้น้ำเฮาค่ะพี่น้อง คอยให้เลยนิสัยข่อยนะ บ่มีการขอคืนอีก ต้องคิดเห็นเพิ่นเวลาเพิ่นให้ คนเฮามันมีสองอย่าง บางเถื่อเป็นการลองใจเออกูให้มันกินหลายแล้วกูให้มันเงินมันหลายแล้วซื้อหันซื้อนี่ให้มันกินแล้วกูลองบ่มีเงินกันนะลองให้มันโอนเงินให้กูใส่อันนี้ให้กูก่อนจักสี่พันหรือห้าพัน มันสิเอาให้กูบอกคนเฮาค่ะ มันเป็นแบบนั้น บางคนก็อาจจะบ่มีอะไรก็มี อืมคนเฮามันมีขึ้นมีลง ข่อยยังเคยนะข่อยนะ เอาเงินให้หมู่ ซื้ออยากซื้อกินให้ทุกสิ่งทุกอย่างบัดเวลาเห็นเฮาเห็นเขามีหั้นนะ เวลาเฮาเห็นเขามีเขากินหั่นกินนี่ลงเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กลงถ่ายลงถ่ายรูป อ่าเฮาก็เลยแบบอยากลองบอกว่าเออเฮ้ยกูลองกูยืมเงินมึงแหน่เฮ้ยจักพันจักใดสองพันน่ะนี่ มึงให้กูได้บ่เฮ้ยกูบ่มีเฮ้ยกูบ่มีอืม แค่นั้นก็รู้แล้วสันดานคนนั้น อืมแต่บางคนบอกเฮ้ยมึงเดือดร้อนบอกเฮ้ยเออเออโอเคเอาบัญชีมาเดี๋ยวกูโอนให้ อ่าเป็นจังสั้น
อิ่มยังครับ
บริญญา บางคนผู้มันยากเอ้ยมีเงินใส่ทองเดี๋ยวเต็มโตโทรศัพท์นี่ใส่แต่ไอโฟน บ่มีเงินว่าสั่นพี่น้อง โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็แซ่บๆพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ